Thailand.
Miss Universe Thailand เวทีเดียวที่จะทำให้ฝันของคุณไปไกลถึง ยูนิเวิร์ส เพียงคุณมีอายุระหว่าง 18 ถึง 25 ปี ก็สามารถเข้าร่วมประกวด Miss Universe Thailand ได้เป็นตัวแทนประเทศไทย ไปประกวด Miss Universe ครองมงกุฎเพชรจาก Beauty Gems เงินสด 1 ล้านบาท รถยนต์ และของรางวัลอื่นๆ รวมมูลค่ากว่า 4 ล้านบาท สมัครด้วยตนเอง เสาร์ที่ 11 มิถุนายน จังหวัดเชียงใหม่ ศูนย์การค้าเมญ่า ไลฟ์สไตล์ ช้อปปิ้งเซ็นเตอร์ ศุกร์ที่ 17 มิถุนายน จังหวัดขอนแก่น โรงแรมพูลแมน ราชาออคิด อาทิตย์ที่ 19 มิถุนายน จังหวัดภูเก็ต ศูนย์การค้าจังซีลอน ศุกร์ที่ 24 และเสาร์ที่ 25 มิถุนายน Living Gallery ชั้น 3 ศูนย์การค้าสยามพารากอน กรุงเทพ ดาวน์โหลดใบสมัครได้ที่ www.missuniversethailand.com สนับสนุนโดย